รับ ปีนี้ก่อนเข้าพรรษา ที่วัดจะมีการบวชพระเอกหรือเปล่า ถ้าสมมติว่ากระผมจะไปบวช กระผมจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ลงทุนขนาดไหน และบวชไปแล้วจะออกไปธุดงค์วงกตจะได้หรือไม่ หรือหลวงพ่อมีกฎเกณฑ์อย่างไร ผมกราบขอบ
เอางี้ดิ ระเบียบทางวัดเขามีนะ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ต้องปฏิบัติตามระเบียบก็ได้ใช้วิธีลัด
โอมีรัดเหรอครับ
มี จ่ายเงินมาสิบล้านก่อน
แล้วก็ไปตามยถากรรมงั้นเลย <laughs> นั่นน่ะสิ อ๋อ ครับเกี่ยวกับเรื่องบวชไม่บวชนี่ต้องไป
บวชมีระเบียบต้องปฏิวัติเขา
ต้องไปตามนั้นเลยนะ
ต้องตามนั้น
อย่าอ้างว่าเคยทำบุญมาเท่านั้นเท่านี้
ไม่ไม่ไม่มีทาง
ไม่ได้เลยนะครับ
ระเบียบต้องเป็นระเบียบใช่
อ๋อ ครับครับ ต้องปฏิบัติตามกฎซะก็หมดเรื่องไปนะ
คำว่าธุดงค์มันไม่จำเป็นต้องเข้าป่าธุดงค์สิบสามไม่เคยเรียนมาเลย อยู่ในวัดก็ธุดงค์ได้
ครับครับไม่แน่บางทีออกป่าอาจจะแยกอยู่เมืองนะ
แย่กว่าเดี๋ยวนี้มันป่าไม่เคยมีสิ
อ๋อ
เดี๋ยวไปนั่นนี่ในดงพวกหาเป็นโจรส่งเด็กก็จะซวยใหญ่
ครับครับครับอยู่ในวัดปลอดภัยกว่าโดยเฉพาะวัดท่าซุงนี่แหมสบาย